พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อขออนุญาตนะพ่อผมขออนุญาตนะผมเป็นคนลาวเด้อพ่อเด้อ
ครับ
พ่อ ขออนุญาตพ่อซื้ออย่างครับผม
ผม
สมัยพ่อ
ชื่อโก
พ่อซื้อหยัง
ครับ ชื่อโกครับ
ฮะ
โก
พ่อโก
พ่อซื้อพ่อกู
กับ
พ่อเฮ็ดหยังอันนี้พ่อผมขออนุญาตถาม
เฮ็ดปุ๋ยครับ
ปุ๋ยบ่
ครับ
ปุ๋ยนี่เฮ็ดเองเลยบ่นี่นะ
เฮ็ดเองเลยครับ
โอ
โอ้โหเอิ้นปุ๋ยหยัง้พ่อนี่นะ
เอิ้นปุ๋ยหมักครับ
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
ครับ
โอ้โห
เอ้าพ่อคือบ่ไปซื้อปุ๋ยตามร้านตามหยังพ่อคือมาหมักเอาเอง
ปุ๋ยหมักครับ หมักครับหมักเอาเองเลยครับ
ซื้อเขาบ่ดีบ่พ่อ
ครับบ่ดีครับ
โอ้
นี่เฮ็ดเองเลยครับ
อันนี้มันบ่แม่นมันเป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพเลยพ่อมันบ่
เป็นปุ๋ยหมักครับ
โอ้
นี่เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ครับ
โอ้อันนี้นะ
ครับเฮ็ดเป็นกลุ่ม
โอ้
เป็น
แล้วเฮ็ดไม่ใช่เองบ่พอหรือว่าขายนำ
เฮ็ดเอง ใช้เองครับเฮ็ดเองใช้เองครับครับ
โอ้เองใช้เอง คือสวนผลไม้เนาะพ่อนี่เนาะ
อันนี้ของหัวหน้าครับ
โอ้อันนี้ของหัวหน้าเพิ่น
ครับเป็นหัวหน้า
โอ้
นี่เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ครับ
โอ้เป็นกลุ่ม
ครับเฮ็ดเป็นกลุ่ม
โอ้ เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ขออนุญาตพ่อเด้อนี่ผมเป็นคนลาวขอแบบว่า
ครับ
ชื่นชมในภูมิปัญญาในความรู้เนาะที่
ครับ
คนไทยมีเลยกะ
ครับนี่ก็มาช่วยกันเป็นกลุ่มครับนี่ก็มาเยอะยังไม่หมดครับ
เฮ็ด โอ้นี่ยังสิมาอีก
มา ครับมาหลายคนอยู่ครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือ
ครับ เฮ็ดเป็นกลุ่มครับ
เรื่องของความรู้ของเกษตรกรของคนไทยเพิ่นเนาะ
ครับ
บ่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบว่า พ่อมีการเรียนจบมาหมดหรือว่าไปศึกษามาก่อน
หัวหน้าเรียนจบครับ
โอ
เป็น้หัวหน้าแต่เมื่อนี้
เพิ่นก็มานำมาถ่ายทอดนะพ่อเนาะ
เพิ่นไปอยู่เพิ่น ครับครับ
โอ
ครับ
้ บอกจะดีใจขนาดเลยก็อีกอันหนึ่งแน่นอนทุกคนเนาะพ่อบ่เคยรู้จักกับผมนะครับพ่อ
ครับ ครับครับบ่เคยรู้จักครับ
อันนี้คือน้ำใจคนไทยทุกคนก็คือ บอกพ่อแล้ววัดนี้เพิ่นแล้วเมื่อกี้เนาะก่อนที่บ่าวแจ๊บจะถ่ายวิดีโอบ่าวแจ๊บขออนุญาตเพิ่นและเพิ่นก็อนุญาตเพิ่นก็รู้ว่านี่บ่าวแจ๊บเป็นคนลาวลูกเป็นคนลาวเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ ครับ ครับครับ
สื่อแจ๊บเนาะ
ครับ
คือพากันเดินทางมานั่นก็หมู่ของลูกก็คือบาโบเนาะ
ครับ
มานำกันเห็นพ่อแล้ว ตอนแรกลูกบ่เห็นนะ
ครับ
บาโบเห็นแนมเห็นเฮ้ยอยากพาบ่าวแจ๊บไปทักทายพ่อเบิ่งก็เลย เดินลงมาก็คิดอยู่ว่าอุ้ยจะรบกวนพ่อหรือบ่เนาะ
บ่แหละเดี๋ยวกลุ่มมีหลายคนอยู่ครับ
ผมซอยยัง โอ้ในกลุ่มเพิ่นสิมายังสิมาอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับมาทุกมื้อแหละครับทุกมื้อแหละครับ
อู้ แล้วก็ซอยกันเห็ดตรงนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เริ่มจากยังพ่อเอามาจากไสอันนี้
เขาเรียกเอามาจากน้ำคลองอยู่ฝั่งนู้นครับ
อิหยังกับบ่จัน
มันยังพ่อเรียกอย่างเนาะ
เขาเรียกไอ้ตบชวาครับตบชวาที่
ผักตบชวา
ครับครับ
โอ
ผักตบ้ชวาอยู่ตามคลองตามน้ำครับ
ตามคลองตามน้ำเนาะโอ้
ครับครับ ก็เอามาผสมครับ
อันนั้นหัวหน้าบ่
ครับอันนั้นเป็นกลุ่มครับบ่เป็นหัวหน้า
โอ้กลุ่มเพิ่นเนาะ
บ่อยู่ไปเมืองครับครับ
โอ้
เป็น
ครับ
บ่แจ๊บ
กลุ่มครับ
ถามพ่อ
ใช่
ถ้าเขาไปเบิ่งสวนพ่อมันใส่ไปเบิ่งน้ำอยู่บ่ได้เบิ่งเพิ่นหวงบ่
อันนี้สวนหัวหน้าเพิ่นสวนหัวหน้าเพิ่น
โอ้ บ่ เพิ่นไม่อยู่ครับ
เพิ่นได้อยู่เพิ่นบ่ได้อยู่เด้
เพิ่นบ่อยู่
หัวหน้าเพิ่นบ่อยู่
ครับ
อ๋อก็บ่สามารถเข้าไปได้
หัวหน้าบ่อยู่
ครับเขาก็ต้อง
ครับครับ
เราก็ต้องเบิ่ง
ครับ
ขออนุญาตเพิ่นเนาะถ้า
ไปนั่นเนาะ
ครับ
เกิดว่าหัวหน้าเพิ่นมาเขาก็ขออนุญาตเพิ่นแต่เป็นกลุ่มเด้เป็นของกลุ่มที่หลายคนที่จะมาเฮ็ดนำกัน
ครับ ครับ เป็น ครับเป็นกลุ่มแปลงใหญ่
เอาพ่อคือมีอันนี้นำนะพ่อ
ครับเอา ไอ้ตัวนี้ครับ
อันนี้มันยังไง
เอาตัวนี้วางก่อนแล้วก็เอาปุ๋ยมาทับ
โอ
แล้วก็รดน้ำ
้
ทั้ง
เท่ากับเหมือนกับปราศจากสารเคมีได้พอนี่เนาะ
ครับเอาปุ๋ยนี่แหละปุ๋ยคอกนะ
ปุ๋ยคอก
ครับมาโรยบนนี่
มา โรยปิดนี่
ครับจะมีแล้วก็รดน้ำเสร็จแล้วก็ เอาไอ้นี่แหละตบชวาเนี่ยครับ
โอ
รอบ้สองตบชวา
ตบชวามาโละปกอีก
มาตบไอ้ปุ๋ยที่วางบนนี่นะครับ
โอ้
แล้วก็รอบที่สองก็เอาไอ้ ฟาง
เอาฟาง
ครับฟางกบอีกแล้วก็เอาปุ๋ยมาอีกรอบหนึ่ง
กบอีก เอาปุ๋ยมาอีก
ครับปุ๋ยมากบอีกรอบหนึ่ง
โอ้แล้วรดน้ำบ่พ่อ
ครับรดน้ำ
โอ้ทุกคนอันนี้คือขั้นตอนแรกอันนี้เพิ่นเอา
ครับ
หยวกกล้วยนะ ต้นกล้วยเนาะมาซับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนี่
ครับ สับแล้วก็เอามาวางนี่ครับ
อู้บ่แจ๊บบ่เคยเห็นเลยนี่บ่เคยเห็นเลยว่า
ครับ
บ่น่าเชื่อว่าพี่น้องคนไทยเป็นเฮ็ดเองเลยนะ
ครับ
บ่ได้เอาปุ๋ยจากโรงงาน
ครับเฮ็ดเองเลยแหละครับ
เพิ่นเฮ็ดเองด้วยกลุ่มของเพิ่นโอ้พี่น้องขอชื่นชมขนาดพี่น้องคนลาวเขาเบิ่งกันเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าความรู้นี่ต้องแน่นอนถ้าอยากรู้ต้องเรียนก่อนเป็นไปบ่ได้ที่จะได้ความรู้เลยว่าเห็นแล้วนี่เพิ่นซับกล้วยเสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ
เพิ่นเอาปุ๋ยคอกมาโรยปิดหน้าเสร็จจากนั้นเพิ่นสิเอาผักตบชวามาปิดอีก
ถ้ามีเวลาก็ให้หัวหน้าแกมาก่อนเขาดูได้ครับ
โอ
แต่นี่หัวหน้าบ่อยู่บ่
้ถ้า โอ้ ต้องกราบขออภัยนะทุกคนเนาะหัวหน้าเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้ถ้าอยู่นะเพิ่น
ครับ ครับ ครับ
อาจให้พวกเฮาเข้าไปเบิ่งได้
ครับครับ
นี่แหละ
นั่นแหละครับ
คนไทยคือเรื่องจิตใจเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยความมีเมตตานี่สูงขนาดสูงส่งบ่าวแจ๊บขอชื่นชมเลยพี่น้องขอชื่นชมเลยอันนี้บ่าวแจ๊บก็ยืนยันอีกครั้งเนาะสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดี ขออนุญาตครับผมเป็นกลุ่มน้ำกันนี่บ่ครับผม
ครับเป็นกลุ่มนาแปลงใหญ่ประจำตำบลแสลงโทน
แสลงโทนโอ้ก็เห็ดน้ำกันนี่เนาะหลายคน
ครับ หลายคนมาสวานมาเกือบ10 กว่าคน
โอ
มาช่วยกัน
ขออนุญาตเพิ่นก่อนนะครับ
้ ขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาตที่ผมถ่ายคลิปวิดีโออยู่ผมอาจจะเอาไปลง YouTube นะครับเด้อ
ต้องแนะนำตัวมาจากไส
Storyชีวิตบ่าวแจ๊บมาจากประเทศลาวบ่าวแจ๊บมาจากเป็นคนลาวได้พอเด้อขออนุญาตนะครับผมจะเอาไปลงเลยกะให้โดยเฉพาะแต่คนไทยคนลาวได้เบิ่งนะ
ครับ
คนทั่วโลกถ้าไปเบิ่งก็ได้เห็นอันนี้คือ ความรู้ของเกษตรกรไทย
ครับ
เพราะว่า ไม่ได้พึ่งสารเคมีนะนี่
ครับ
ครับ
อันนี้คือตัวนี้เห็นแล้วหรือเปล่าครับนี่
เฮ็ดแล้วครับ
เฮ็ดแล้วแต่ยังบ่เป็นครับ
โอ้มันเป็นจักมือยังไปใช้ได้ครับพ่อ
ครับ 3 เดือน3 เดือนครับ
ประมาณเกือบ3 เดือนนั่นแหละ
3 เดือนแหละครับจึงเอาไปใส่ได้ครับ
ถึงเอาไปใช้ได้เนาะ
ครับ
แล้วห้องบรรจุใส่พ่อไปเลยบรรจุใส่ถุงบ่ไปเลยพ่อ
ครับ
ครับ ถ้าเป็นแล้ว
ถ้ามันเป็นแล้วก็บรรจุใส่ถุงเลยแหละ
ใส่ถุงแหละครับ
พี่น้อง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 เพิ่นจะมีการบรรจุอันนี้เขาไปแล้วเพิ่นบรรจุเขาถุงนี้ได้บ่โบน่าจะเป็นกระสอบเป็นกระสอบนะเบิ่งเนี่ย
นี่บ่ทันเป็นครับ ครับ
โอ
เราไปจังไดล่ะบ่จ๊ะ
้ แล้วหลังจากนั้นเวลาใช้ได้พอเห็นได้เป็นโรยบ่
ครับเอาไปโรยตามทุ่งนาครับ
โอ
ทุ่งนาเลยครั้บเวลาเอาไปใช้
ใช้กับนาข้าวใช้กับสวน
ได้ทุกอย่างเลยครับ
ได้หมดโอ้ได้คู่อย่าง
ครับได้ทุกอย่างครับ
ใช้ได้หมด
ต้นไม้ต้นอย่างก็ใช้ได้ครับ
บ่บู
จะเป็นแล้วครับ
แล้วที่สำคัญเนาะ ปุ๋ยชีวภาพแบบนี้มันบ่แม่นสารเคมีทุกคน
ครับ
มันจะบ่อันตรายต่อทั้งชีวิตคนและชีวิตสัตว์ เป็นสิ่งที่ดีขนาดเป็นสิ่งที่น่า ชื่นชมและส่งเสริม บ่าวแจ๊บเห็นแล้วบอกเลยโอ้โหเป็นครั้งแรกของบ่าวแจ๊บเลยที่ได้เห็นจริงๆคำว่าปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยที่ว่าบ่มีสารเคมี เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แต่ว่าสูตรต่างๆแน่นอนเนาะเฮามาเห็นมือเดียวอ่ะสิได้ความรู้ <laughs> ก็เป็นไปบ่ได้เนาะถ้าอยากได้ความรู้ต้องมาศึกษานำเพิ่นต้องมาเรียนรู้นำเพิ่น
ครับ ครับ ครับ
ขอองค์ความรู้จากเพิ่นบ่ซั่นเฮาก็บ่มีสามารถที่จะเอาไปถ่ายทอดได้แน่นอนเนาะแต่สิ่งที่เห็นอันดับแรกเลยเพิ่นนำ
ครับ
วัตถุดิบเนี่ยจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว
ต้นกล้วย ครับ
ในสวนเพิ่นเนาะ
ในชุมชนเรา
ครับ
ในชุมชนของเพิ่นโอ้นี่ทุกคนนี่คือนี่คือต้นกล้วยมาซับ
นี่แหละ ครับ
แบบนี้เสร็จปุ๊บเพิ่นจะเอาปุ๋ยคอก
ครับเอาปุ๋ยคอกมาทับ
นั่นก็ ขออนุญาตขี้งอกขี้ควายนั่นแหละเนาะ
ครับ
พ่อ
ครับขี้วัวขี้ควายเลยครับ
เอามาโรยทับเสร็จปุ๊บก็เอา
ครับ
ผักตบชวาที่ได้จากบึงห้วยหนองคลองบึงใน
ในบ้านเรานี่แหละ
พื้นที่ ในบ้านเนี่ยในชุมชนนี่
ครับ ครับ
เอามาปิดอีกแล้วก็เอาน้ำมาลด
ครับ ครับ
สุดท้ายก็ออกมาแบบนี้ก่อนเนาะบาโบนี่ออกมาแบบนี้
ครับ
พอออกมาแบบนี้เสร็จปุ๊บ หลังจากมันเป็นแล้วเพิ่นก็สามารถบรรจุถุงสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีพ่ออันนี้ก็น่าจะเป็นในกลุ่มเนาะเป็นในกลุ่มผมขออนุญาตได้พ่อเลย
ครับอันนี้เป็นหัวหน้าครับ
โอ้หัวหน้าสวัสดีครับผม
หัวหน้าประธานแปลงใหญ่หัวหน้าประธานแปลงใหญ่ครับ
นี่คือผมขออนุญาตนะพ่อผมถ่ายคลิปวิดีโออยู่ผมเป็นยูทูบเบอร์ ผมจะขออนุญาตนำลงผมเป็นคนลาวด้วยครับผมอันนี้คือองค์ความรู้ที่ผมขอชื่นชมประเทศไทยคนไทยความมีน้ำจิตน้ำใจครับผมอันนี้บุรีรัมย์เป็นหมอครับผม
ครับครับบุรีรัมย์
อันนี้น้ำใจจากพี่น้องชาวบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ คือตอนนี้ว่าจะคนลุกเลยคือความดีใจดีใจครับผมดีใจจริงๆครับผม
ครับ
ผมขออนุญาตพอเด้อผมขออนุญาตติดไมค์ครับผม คือพ่อผมขออนุญาตเจตนาผมก็คืออยากจะถ่ายทอดอันดับแรกเลยนะผม ในความมีน้ำจิตน้ำใจของคนไทยเอื้อเพื่อเผื่อแผ่เนาะ
ครับ
ความใจดี ผมอยากนำไปเสนอให้ผู้คนได้เห็นบ่ว่าแต่ในประเทศไทยเนาะ
แม่นครับ
คนทั้งโลก
แม่นครับ
อันที่สองกับองค์ความรู้แบบนี้เนาะเรื่องการทำการเกษตรที่ประเทศไทยเนี่ยมีความรู้
ครับ ครับ
จริงๆนะก็คือ อันนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพนะพ่อเนาะ
ครับผม
บ่เป็นสารเคมี
บอครับบอ
บ่เป็นสารเคมีเพราะฉะนั้นมันมีผลดีต่อร่างกายของคนและของสัตว์เลี้ยงของเฮาเนาะ
ครับ
ที่บ่ต้องแบบมีความแบบว่าห่วยปลาหน้าน้องแล้วแต่เฮาหากินเนี่ย
ครับ
มันจะบ่มีพิษภัยต่อร่างกายเฮา
ครับผม
อันนี้คือที่คนไทยเห็นได้
ครับ
และสิ่งต่างๆเป็นเหมือนภูมิปัญญา
ครับ
ผมเองผมมีความรู้หรอกครับพ่อผมเป็นคนลาวเนาะผมมีความรู้ผมว่าก็อยากได้สิ่งเหล่านี้ไปนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นนี่แหละประเทศไทยเป็นยังสินค้าต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆคนจึงนิยมคนจึงซื้อตลาดโลกจึงต้องการ หลายอย่างเกิดจาก ปุ๋ยชีวภาพบ่แม่นเคมีเนาะ
ครับ
เรื่องหน้าเขาเคยมาขึ้นชื่อเกี่ยวกับเขาเนาะเขาหอมมันยังสามจังหวัดศรีสะเกษบุรีรัมย์เลยกะสุรินทร์
ครับ สุรินทร์ครับครับ
เนี่ย ญี่ปุ่นนี่เมาเลยคิดข่าวว่าเขาหอมญี่ปุ่นเมาไปหมดเลย นี่แหละคือสิ่งที่แบบสุดยอดพ่ออันนี้สวนพ่อแม่นบ่
อันนี้คือของ ท่านเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มนะครับ
โอ
อันนี้ท่าน
้
อดีตท่านทำงานอยู่สภาพัฒน์
โอ้ครับผม
และ ล่าสุดที่ก่อนที่ท่านจะเกษียณมาคือ ท่านไปเป็นสถิติจังหวัดของภาคอีสานแล้วก็ท่านจะเกษียณอยู่ตรงที่ ศรีสะเกษ
โอ้ครับผม
เพราะว่าเป็นที่น่ายินดีของกลุ่มแปลงใหญ่ของตำบลแสลงโทนเรานะครับเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือตัวนี้ เราจะได้ลดต้นทุนนะครับ
แมน แมนโอ้
ลดต้นทุนแล้วเราจะปรับปรุงโครงสร้างเพราะว่าเรา เป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ส่งให้กับจังหวัด
โอ้ บอโบ สุดยอดนะ
ปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ให้กับจังหวัดปีก่อนเราผลิตพันหลัก
โอ้ครับผม
ปีนี้จะเอาเป็นพันหลักนะครับ
โอ้โห
พันหลัก ของศูนย์ข้าวของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ของ ศูนย์ข้าวของจังหวัดบุรีรัมย์เลย
และจะเอาตัวนี้ไปปรับปรุงโครงสร้างให้กับสมาชิกหนึ่งเราลดต้นทุน
ครับผม
สอง เราปลอดจากสารพิษ
สุดยอดที่สุดอันนี้ผมสุดยอดเลยจริงๆ
เพราะฉะนั้นมันเป็นการขับเคลื่อนของคนในกลุ่มมีอยู่44 คน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคำว่าขยาย44 คนแล้วเครือญาติ มี
ออกไปอีก
ครับแล้วมีแต่คนอยากจะมาร่วมแต่ตอนนี้เราพอแค่นี้ก่อน
ว่าแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับพอแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผมแต่อนาคตยังจะอาจจะเปิดรับอีกได้
เปิดโอกาสให้ตลอดนะครับเปิดโอกาสให้ตลอดครับ
โอ้โห ครับผมโอ้โหอันนี้ผมขอชื่นชมนะครับพ่อถือว่า
เราสามารถเข้าไปชมได้ปะ
ได้ครับได้
โอ้ ขอ
ผลผลิต
งั้นก็
ท่านมา3
ข้างใน
ปีถ้าดูว่า3 ปี
โอ้
มีองค์ความรู้ที่ผมไปอบรมที่กรมการข้าว
ครับผม
เทียบท่านไม่ได้
โอ้แน่นอน
อันนั้นมีแต่วิชาการแต่อันนี้ปฏิบัติลงแล้วถามว่าท่านอยากจะมาปันให้พวกเราอะองค์ความรู้อยากให้พวกเรา
ครับผม
เพราะฉะนั้น
ก็คือ สุดยอดนะพ่อเนาะ
ไม่มีอะไรเลยเกินนี้ไม่มีครับ
ขนาดพ่อไปอบรมมาแต่ว่ามันเทียบไม่ได้กับ
นักวิชาการไม่ได้
วิชาการเนี่ยมาเทียบกับการปฏิบัติตัวจริงนี่ยังไม่ได้
แล้วท่านทุ่มเทท่านเสียสละนี่อย่างสิ่งต่างๆเราเนี่ยนะครับ
ครับผม โอ้โห
เพราะฉะนั้นคือมันเป็นโอกาสดีของกลุ่มเราด้วยครับ
โอ้ณตรงนี้เดี๋ยวบ่าวแจ๊บขอ ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตพ่อเข้าไปชมข้างในเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนครับทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตพ่อภาพเบิ่งข้างในนะครับผม
ถูกละ เดี๋ยวไปขออนุญาตท่านก่อน
ครับผม
ไปด้วยกันมา
ครับผมครับผม
ว่ามีต้นไม้บ้าง
ฮะ
ครับสวัสดีนะครับทุกคนครับผมสวัสดีนะครับทุกคนครับผมสวัสดีพี่น้องเด้อมันนี่สิพาขออนุญาตทั้งกลุ่มเพิ่นเข้าไปเบิ่ง
นั้นดู ทุกอย่างที่ท่านบริการ
โอ้โห
น้ำต้องลดปุ๋ยต้องลดอันนี้ต้องใช้
ครับผม
คือใช้เงินของท่านทั้งหมด
โอ้
เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรแก
สุดยอดจริงๆนะพ่อเนาะโอ้
หาไม่มีแล้วครับในโลกนี้
ครับผม